สงครามโลกครั้งที่สองไม่ได้แค่ฆ่าผู้คนเป็นล้าน แต่มันทำให้คำว่า มนุษยธรรม หายไปจากยุโรป Oskar Schindler ชายชาวเยอรมันเช็ก นักธุรกิจผู้ทะเยอทะยาน เขาไม่ใช่คนดีนัก เขารักชีวิตหรูหรา และรู้จักวิธีเข้าหาคนมีอำนาจ เขาเข้าพรรคนาซีไม่ใช่เพราะอุดมการณ์แต่เพื่อผลประโยชน์ เขาเลี้ยงเหล้าจ่ายสินบน และในที่สุดก็ได้สิทธิ์เปิดโรงงานให้กองทัพเยอรมัน เมื่อเขาได้เห็นชีวิตในค่ายกักกัน ทุกอย่างเปลี่ยนไป เขาเห็นผู้หญิงถูกแยกจากลูกต่อหน้าต่อตา เห็นชายแก่ถูกยิงเพียงเพราะเดินผิดแถว และสิ่งที่ฝังใจที่สุด คือเด็กหญิงในเสื้อโค้ทแดง เดินเดียวดายท่ามกลางถนนที่เต็มไปด้วยศพ มันทำให้เขาเข้าใจว่า ทุกชีวิตที่ถูกฆ่า คือโลกทั้งใบของใครบางคน แต่ทหารนาซีเหล่านั้นเป็นปีศาจจริงหรือ อามอนเกิฟคือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุด เขามีบ้าน มีครอบครัว แต่ทุกเช้า เขาหยิบไรเฟิลและยิงนักโทษเล่นจากระเบียงบ้าน นี่ไม่ใช่เพราะเขาโรคจิตเพียงลำพัง แต่มันคือระบบที่ทำให้การฆ่ากลายเป็นเรื่องปกติ สำหรับชาวยิวในค่ายกักกัน ทุกเช้าคือการไม่รู้ว่าจะได้เห็นพระอาทิตย์ตกหรือไม่ บางคนถูกส่งไปเอาชวิชซึ่งจริงๆ คือโรงงานสังหารด้วยแก๊สไซคอนบี ความหวังเดียวที่เหลือคือการได้อยู่ในรายชื่อของ Schindler Schindler และเลขาของเขา อิททักสเติร์น ใช้เงินทุกบาท ซื้อสินบนทุกช่องทาง เพื่อแลกชีวิต 1,200 ชีวิต ถูกเขียนลงบนกระดาษแผ่นหนึ่ง รายชื่อที่มีค่ามากกว่าทองคำใด ๆ เมื่อสงครามจบ Schindler ไม่ได้กลายเป็นเศรษฐี เขาล้มละลาย ย้ายไปอาร์เจนตินา ล้มเหลว กลับเยอรมันก็ยังล้มเหลว แต่สิ่งที่ไม่เคยหายไป คือการขอบคุณจากชาวยิว พวกเขาส่งเงินเลี้ยงชีพให้เขาจนถึงวันสุดท้าย Schindler เสียชีวิตในปี 1974 ยากจนแต่ไม่โดดเดี่ยว เขาคือนาซีเพียงคนเดียวที่ได้รับเกียรติฝังในกรุงเยรูซาเล็ม ชื่อเขาถูกจารึกในยาดวาเชม ทุกปีลูกหลานของผู้รอดชีวิตยังคงรำลึกถึงเขา แต่กว่าหนังเรื่องนี้จะเกิดขึ้น มันแทบจะไม่เกิดเลย สปิลเบิร์กปฏิเสธหลายครั้ง เพราะคิดว่าไม่คู่ควร หนังถูกถ่ายเป็นภาพขาวดำเกือบทั้งหมด เพื่อให้เหมือนสารคดี เด็กหญิงในเสื้อโค้ทแดงเป็นเพียงสัญลักษณ์ไม่ได้มีอยู่จริง Holocaust เกิดขึ้นได้อย่างไร เพราะการโฆษณาชวนเชื่อ เพราะความเกลียดชัง และเพราะโลกภายนอกเลือกจะเงียบ และคำถามคือ ถ้าเราอยู่ตรงนั้น เราจะยอมเสี่ยงเป็น Schindler หรือจะเป็นเพียงผู้ยืนดู